สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิไปบึงกาฬครับพี่น้องครับ สิไปหาเที่ยวครับพี่น้องสิไปเบิ่งว่า อัน ด่าน บึงกาฬนี่ครับ มันอยู่วังไหนครับสิไปเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปสิข้ามไปท่าปากสั้นนี่ครับ เอาไปเบิ่งกันครับ นี่ครับกำลังเดินทางไปครับพี่น้องครับ ไปบึงกาฬครับ ไปหาเล่นบึงกาฬเที่ยวบึงกาฬครับ เอาพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับ วัดอาฮงครับพี่น้องครับ มาเที่ยววัดอาฮงอีกครับ หน้าฝนนี่คนหลายอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ รถทัวร์มาสามคันครับพี่น้อง <laughs> มากันสองคนครับครับ เที่ยวสองคนครับมื้อนี้ ไปครับไปเบิ่ง หน้าฝนว่าน้ำสิสิหลายปานใดครับ นี่ครับ สุดแดนสยามครับ วัดอาฮงครับพี่น้อง ภูเขาสวยงามครับพี่น้อง เห็นชัดเลยครับหน้าฝนครับพี่น้องครับ นี่ครับ เจ้าแม่ เทพพี่สะดือแม่น้ำโขงครับพี่น้อง นะครับเจ้าแม่เทพีครับ เดี๋ยวไปกราบไหว้เพิ่นจักหน่อยครับ ตีฆ้องจักหน่อยครับพี่น้องครับ เสียงดังแห้งบ่ครับเนี่ย <laughs> โอ้ ดังดีครับ ครับ ลูกพญานาคาครับพี่น้อง อูนาโคนาคราชครับ กำลังกราบไหว้กันครับ นี่ผ่านมาก็เลยมาเที่ยว วัดอาฮงครับ ก็เลยแวะเข้ามาครับพี่น้อง <laughs> วังนาคิน พระยานาคราช ครับ สะดือแม่น้ำโขงครับ จุดตรงนี้เป็นสะดือแม่น้ำโขงครับพี่น้อง น้ำสิไหลหมุนเวียนครับ เนี่ยเป็นว่างครับ เป็นว่างบาดาลครับ เป็นว่าเป็นว่างว่างบาดาลครับพี่น้อง น้ำไหลแห้งครับ ลึกที่สุด ของแม่น้ำโขงครับอยู่นี่ครับ เขาเอิ้นสะดือแม่น้ำโขงครับ เอาพี่น้องครับ เบิ้งเล็กๆน้อยๆแล้วก็สิไปครับ ก็สิไปเบิ้ง สะพาน บ่เป็นสะพานครับ ไปเบิ้ง วังขามไปลาวครับ ของบึงกาฬครับพี่น้อง เบิ้งด่านข่ามไปลาวครับ ไปครับ เอาครับกำลังสิไปครับพี่น้อง ไปด่านสุนภากรครับ ด่านข่ามไปลาวครับของบึงกาฬครับพี่น้อง เอาไปครับ ออกมาจากวัดอาฮงแล้วครับ วันนี้กำลังเดินทางทางไปอีก ไปหาด่านครับ ไปเบิ่งว่ามันสิ อยู่วันไหนครับพี่น้อง นี่ครับมาฮอดแล้วครับ ด่านสุน ภากรบึงกาฬครับพี่น้อง นี่ ไปครับย่างหาเบิ้งครับ เบิ้งไว้ครับมันเสียอย่าขาบครับพี่น้อง
เห็นแล้วประคอง
นี่เป็นด่านของบึงกาฬครับพี่น้อง สะพานยังสร้างมาทันแล้วอยู่ครับ นี่ครับ ด่านพรมแดนบึงกาฬครับพี่น้อง นี่ครับ มาถึงด่านแล้วครับ แต่ว่ามือนี้ยังไม่ทันขามครับ นี่ครับ ด่านขามไปเล่าครับพี่น้อง
อ๋อก็คือ
ครับ
อ๋อต้องจ้างคนงานต่างหากใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไอ
ฝากรถครับ
คนงานข้างล่าง
มีว่าฝากรถครับพี่น้องครับเอาไปเบิ้งครับ นี่ครับท่าสิบ้าครับ เสียนี่คือวางฝากรถครับ ถ้าไปกลับก็ สี่สิบบาทครับ ห่างขึ้นหนึ่งก็จะอยู่ประมาณร้อยครับ เอาไปเบิ้งครับ นี่วางลงไปครับ ออกจาก ตอม่อก็ลงไปครับ นี่ครับมีเรือจอดอยู่ดีครับ เรือรับส่งครับ ใครไปหาเหล้าครับ เดี๋ยวก็เหล้ากับม่านกับม่านนี่ครับ ขับเมืองกาญครับ
ของข่อยกับพาสปอร์ตฝั่งลาวนั่นล่ะ
บ่
อืม ของผู้สาวก็
โทรอีกเบอร์พ่อมึงดูพิน
สวีเดน ของนี่ก็
เบอร์
ไทย
ศูนย์หกสองน่ะนะ
โกโปร
ครับ
โทรเบอร์ศูนย์สามแปดดู
ด่านเมืองกาญครับพี่น้องครับ
อันไหนศูนย์สามแปด
ครับเพื่อนก็สิข้ามไปทางนั้นครับ
ว่าสิข้ามไปพุ่นยังค้างคาอยู่ข้ามบ่ได้
มึงกินเด้ศูนย์
โอ้ซื้อ GoPro นี่เท่าไหร่เนี่ยครับ
ศูนย์อหย่างศูนย์แปด
นี่ครับวางลงของครับเอาของไหลลงไปนี่ครับ แล้วก็ขึ้นเรือครับ ครับยานลงไปนี่ครับนี่ ไปฟังเล่าครับพี่น้องนี่ของบึงกาฬครับ ด่านบึงกาฬครับ เอารอบหลังสิมา ถามเมืองจักเสียอยู่ครับพี่น้อง ด่านบึงกาฬครับ ครับครับพี่น้องครับ ไปหากินก๋วยเตี๋ยวไปหากินข้าวกันครับ <laughs> ไปครับ
คือปซิมเบิ่งแน่ก๋วยเตี๋ยว
ครับ มีร้านอาหารครับอยู่นี่ครับมาดานครับมามากินนี่นี่ครับดิ
นะ
อ่ามีข้าวผัดข้าว
ว่า
อาหารตามสั่ง อยู่นี่เป็นอาหารตามสั่งที่อยู่นี่ เดี๋ยวเอฟ
จ้า
ซี เขาสิมาเขาสิมากินนั่นดอก
<laughs> ขอบคุณจ้า
<laughs> อ่า อาหารตามสั่งครับนี่ ร้านนี้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวข้าวเปียก
ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ
ข้าวเปียกเส้น
นี่ข้าวเปียกข้าว ข้าวเปียกเส้นก็มี
เปียกเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสจ้ามาอุดหนุนหน่อยค่ะ
อ่า เนี่ยมาอุดหนุนเพิ่นครับเนี่ยเอาเจ้า เว้าเบิ่งกันหนาว่ามีหยังแหน่ ฮะ
ป้าว่า
โฆษณา
คะ
โฆษณาเบิ่งของเจ้ามีหยังแหน่
มีข้าวเปียกเส้นค่ะ
อืม
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ
อ่า
อาหารตามสั่งจ้า เครื่องดื่มจ้า
อ่า
ทอดลูกชิ้น
อืมนี่ครับสิมาดัน ถามไปเล่าครับนี่
ป่านี่
เพิ่นเพิ่นนั่งอยู่นานานี่ครับเนี่ย
จะเอาไปเปิดดูใส่นี่
<laughs> เพิ่นก็นางนั่งอยู่ถ่ายอยู่นี่ละเออ ขามไปนี่ก็มาสนับสนุนเพิ่นครับ นี่ครับเพิ่นมีลูกชิ้นพร้อมครับ ถ้ามาด้านก็มาซื้อนี่ครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ มาสนับสนุนเพิ่นครับพี่น้อง เก็บซี่ก็ได้นี่ครับ เอากลับบ้านครับพี่น้องครับ สิปิดคลิปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ